โยก็สวัสดีสวัสดีท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นระบบแมปที่มีชื่อว่า Anime Champions Simulator เอาละคนเราก็เริ่มที่อย่างแรกคือหน้า UI นั่นเองนะครับนะก็นะครับดูที่อันแรกคือเป็น ดี พี เอส ของเรานะตังเพชรนะแล้วก็ร้านค้านะครับเกมนี้เนี่ยเราสามารถใช้เพชรในเกมในการซื้อของได้ ซึ่งมันก็เป็นของที่ค่อนข้างจะถาวรทุกอย่างเลยนะยกเว้นพวกอันนี้นะครับเอออันนี้กับพวกแบบอันเนี้ยเออนะครับแต่ว่าพวก game pass เนี่ยคือยังไงก็ถาวรแน่ๆนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนะครับเพราะว่าสายฟรีเกมมันน่าน่าน่าจะเป็นเกมแรกๆเลยนะที่สามารถใช้ของในเกมสามารถซื้อ game pass ได้ด้วยนะหรืออาจจะมีเกมอื่นก็ไม่รู้นะช่างมันเถอะนะครับโอเคแล้วก็มาดูที่อ่าอันนี้คือเป็นกระเป๋านะครับที่เอาไว้ใส่แชมเปี้ยนของเรานี่เองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะสามารถล็อกได้หรือ sell ก็ได้นะครับกระเป๋านะครับเป็นพวกวัตถุดิบนะครับแค่แหละนะครับแล้วก็เป็นพวกโลกต่างๆนะเช่นอ่าดราก้อนบอลวันพีซไมฮีโร่นารูโตะนะครับเอ่อโจโจดาบพิฆาตอัดตูดนะครับเอ่อแล้วก็ quest นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นการอัปเกรดนะครับผมใช่เป็นการอัปเกรดนะครับแต่ว่าบางอันก็ไม่ต้องใช้ของก็ได้เช่นใช้นะนะอันนี้แค่ใช้เวลานะห้าสิบชั่วโมงก็ได้แบบ boost lucky เพิ่มนะครับประมาณนี้นะโอเคแล้วก็เป็นประวัติของเรานะครับผมข้างขวานะประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นตั้งค่านะครับสามารถปิดเปิดเอฟเฟกต์บลาบลาบลาได้นะครับตามนี้ต่อไปเป็นสัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่ก็สามารถหาจาก quest เลยนะครับบางอันนะนะอันนี้ไอ้สเก็ตบอร์ดเนี่ยสามารถหาได้จากการลง tower นะส่วนกบเนี่ยได้จาก quest นะใช่แล้วก็ jetpack ด้วยนะครับได้จากการลง tower นะครับโอเคต่อไปนะครับด้านเอ่อด้านล่างนะเป็นอันนี้คือ auto นะครับ auto attack นะครับอันนี้คือ auto click นะครับผมอันนี้คือการปรับ skill นะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนอันขวานี่คือการ dash นะครับผมโอเคครับต่อไปก็ผมก็คัดพวกนี้มาดูโหมดต่างๆในเกมกันนะครับผมเริ่มที่อย่างแรกคือ raid นะครับ raid เนี่ยสามารถลงได้นะครับทุกด่านเลยนะประมาณนี้นะผมเออ what the fuck ผีหลอก <laughs> อันนี้คือบั๊กนะครับนะอันหนึ่งนะโอเคอ่าสามารถเลือกได้นะเราด่านไหนนะผมประมาณนี้นะการลง raid เนี่ยสามารถฟาร์มหินได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็นะครับถ้าถามว่าพี่ครับแบบว่าเพื่อนผมเนี่ยยังอยู่แค่แบบอ่านารูโตะเนี่ยสามารถพาเพื่อนลงด่านไปฆ่าอสูรได้ไหมได้ครับถ้าห่วงห้องคุณเนี่ยสามารถไปถึงด่านไปฆ่าอสูรแล้วก็สามารถพาเพื่อนที่ว่าด่านไม่ถึงลงได้เหมือนกันนะครับผมโอเคนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ของก็จะประมาณนี้เลยครับน่าจะดวงนะใช่ครับแล้วแล้วแต่ดวงนะว่าจะได้ของดีไม่ดีนะครับแล้วก็ต่อไปครับเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับนะมาตรงนี้เลยนะครับจะเป็นสมุดนะครับหนังสือสักอย่างหนึ่งนะด้านซ้ายเป็นการอัปเกรดแบบเป็นคุณภาพนะเออคุณภาพตัวละครชื่อตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดผิดนี่ครับประมาณนี้ครับสามารถอัปเกรดได้ด้วยการใช้หินเขียวๆนี่นะเดี๋ยวค่อยสอนหาให้หลังละกันนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เอาไว้สุ่มนิสัยนะครับสามารถสุ่มได้ว่าจะเป็นแบบสาย lucky หรือยังไงก็แล้วแต่สามารถดูได้นะผมเออกดไหนวะลืมละไหนกดไหนวะ เอ้ยมันกดดูไหนว่าลืมแล้วแป๊บนึง อันนี้ปะ เอ้ยไม่ใช่บอกว่า <laughs> แป๊บนึงนะ อ่าอันนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ออกก็ตามนี้นะครับผม แล้วก็นะครับหินที่ต้องใช้ก็คืออย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นผมต้องการที่จะตีบวกนะครับ หรือว่ามีการแบบว่าเนี่ยถ้าใส่ที่ใส่ก็สามารถ ใช้ของ อันนี้เป็นเอ่อตัวจากด่านนารูโตะก็ต้องใช้หินด่านนารูโตะนะครับผม หรือว่าจะใช้หินแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามัน มันไม่ค่อยนะ เพราะว่าอันนี้มันหาง่ายมาก หาง่ายมากๆเลยนะ อย่างเช่นอ่ะ ผมต้องการที่จะเล่นโทโดโรกินะครับนะครับก็ใช้หินหมกไมฮีโร่นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับลำดับต่อไปก็คือการที่มาสุ่มนะครับ ตัวเอ่อเป็นตัวแบบ เรียกว่าอะไร เป็นตัว cosmic นะครับเออนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีนะ ก็ขอไม่ โชว์แล้วกันเพราะว่ากูไม่มีนะครับ สุ่มไม่ได้สักทีนะ เกลือชิบหายนะ โอเคครับต่อไปก็คือ tower นะผม tower เนี่ยสามารถเป็นจุดฟาร์มเพชรได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็นะครับ tower แต่ละชั้นก็สามารถได้เพชรด้วยนะ ทุกๆสิบชั้นนะครับจะได้เออเช่นอ่ะอย่างเช่นชั้นที่เจ็ดสิบนะก็ได้สองพันห้าร้อยนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคก็เก็บเพชรได้ค่อนข้างดีเลยนะต่อไปนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นการตีบวกนะครับ เหมือนแบบเป็นการบวกดาวตัวละครละกันนะ อ่ะตู้ด้านขวาของผมก็คือการย่อยนะ อันนี้อันนี้คือย่อยนะ ย่อยเป็นเศษนะครับนะ ซึ่งต้องใช้เศษด้วยนะครับในการ craft นะ อย่างเช่นอ่ะผมต้องการที่จะทำเทสึตัวนี้นะผม นี่นะ ก็ต้องใช้เศษนะครับของระดับ mythic สิบอันนะผมนะ แล้วก็ต้องเอาตัว mythic ไปย่อยสองตัวนะ ถึงจะได้มานะครับผม แล้วก็ใช้ตัวมันเองอีกหนึ่งตัวนะ เพื่อที่จะทำการ เอ่ออัปเกรดเป็นหนึ่งดาวนะครับนะ ซึ่งหนึ่งดาวก็เป็นประมาณนี้ผม เนี่ยเห็นไหม เห็นเทสึตัวสีเอ่อสีเหลืองมาไหมมันจะมีแบบขอบขอบฟ้าๆอันนี้คือตีบวกแล้วหนึ่งดาวนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นการตีบวกสองดาวนะครับ ก็ทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนกันไม่เป็นเลยนะครับ แต่ว่ามันใช้เยอะกว่าโคตรๆเลยนะ โอเคครับนะ ต่อไปก็เป็นตู้นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เพชรเนาะ ซึ่งต้นเกมเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้สุ่มเท่าไหร่นะครับนะ เพราะว่ามันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันจะอิงตามตัวละครของเรา ถ้าผมไม่ อันนี้ผมก็ไม่เคยสุ่มเหมือนกันนะ ยังว่ายังว่าไม่เคยสุ่มนะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะอิงตามตัวละคร ของเราแบบว่าอย่างเช่นอะไรไหม เซสึ เซสึเนี่ย damage สามแสนแล้วก็อาจจะสุ่มได้แบบตัวประมาณแบบเท่าไหร่อ่ะ เอ่อสองแสนหนึ่งแสนประมาณนี้ เพราะว่าผมก็ไม่เคยสุ่มเหมือนกันนะ ก็เลยขี้เกียจสุ่มนะครับ ก็เลยเก็บเพชรเอาไว้ก่อนละกันนะ โอเคนะ ต่อไปเป็นโลกวันพีซเอ้ยเอ้ยใช่เอ้ยอ่าโลกดราก้อนบอลนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ดราก้อนบอลนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่า ต่อไปก็เป็น วันพีซนะครับ ซึ่งพีซเนี่ยจะมีข้อดีอย่างนึงคือเราสามารถฟาร์มแมวได้นะครับผม ซึ่งแมวเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบเดี๋ยวนะ โอ้นี่ไงเจอแล้วอุ้ยสีทองซะด้วยนะครับนะ แมวก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีทอง สีทองนี่คือดีนะครับ ได้เยอะนะ เก็บเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม และนี่ก็คือตู้ของวันพีซนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น เอ้ยไม่ใช่นี้ ต่อไปเป็น My Hero นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตู้ของ My Hero นะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ My Hero เนี่ยก็จะมีจุดลับด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะ ตามเลยนะครับ เดินตรงมานะ แล้วก็เลี้ยวขวามานะครับ แล้วก็เจอประตูสีแดงๆตรงนี้นะครับ เข้าไปนะ บินเข้าไปเลย จุ่มเลย โอเค แล้วก็ให้เรานะครับ มาทางขวานะผม ขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ขวาอีกนะครับ แล้วก็ซ้ายนะครับ แล้วเราก็ซ้ายยาวเลยนะ นี่ครับ ถึงแล้วนะผม ประมาณนี้นะครับ เป็นจุดลับนะ รับหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันรับหรือเปล่าว่าคนเขาก็รู้กันหมดแล้วนะ โอเค ต่อไปก็เป็น อ่า นารูโตะนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ของนารูโตะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากก็แล้วก็มี quest ของเทนเทนนะ สามารถรับได้นะครับนะ ซึ่ง quest แรกของเทนเทนเนี่ยให้เราไปคุยกับเอ่อหนังสือกระถาสักอย่างหนึ่งในถ้ำนี้นะผม สามารถเข้าไปคุยได้นะ แล้วก็เสร็จ quest เทนเทนแล้ว แล้วก็ทำต่อไปว่าจบนะ ก็ทำไมทำแล้วก็อ่านเองแล้วกันนะ ผมพี่เก็บบอกว่ามัน quest quest เกมนี้มันเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะ ต่อไปก็เป็นนะ เป็นเอ่อโจโจ้นะ อ่านะครับ โจโจ้ โจโจ้เนี่ยก็มันไม่มีอะไรมากนะมีแค่ตู้นะครับ แล้วก็มี quest ยิบย่อยนะ quest ของไอโจสตาร์ เอ๊ะชื่ออะไรวะช่างแม่งนะ อ่า ไม่มีอะไรมากเนาะ โจโจ้นะครับ แล้วก็มีเปิดประตูแล้วคือทุกด่านเนี่ยทุกคน ทุกด่านเนี่ยมันก็จะมีการปลดล็อก raid เอ้ยลิ้น เสียงแหบ <coughs> คือทุกด่านเนี่ยทุกคนก็จะมีการปลดล็อก raid ไปเรื่อยนะ อันนี้เช่น อันนี้มันจะปลดล็อกอะไรอะ ปลดล็อก cosmic นะครับนะ หลังโจโจ้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ หลังโจโจ้นะ ไปเป็นด่านพิฆาตอสูรด่านสุดท้ายแล้วของอัปเดตนี้นะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะผม ก็จะมี quest ที่เอาไว้ตีหินด้วยนะครับนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในถ้ำก็จะมี quest นะครับที่เอาไว้ทำอะไรสักอย่างนึงแต่ว่าผมก็ยังทำ quest ไม่เสร็จเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันได้อะไรเหมือนกันนะนะอ่ะ ส่วนใครอยากจะแปลงร่างเป็นตัวละครแบบนี้ก็สามารถกดที่กระเป๋าได้นะ แล้วก็ทำการเลือกตัวละครที่เราไม่ได้ใช้นะ นี่ครับ สามารถใช้เป็นอวตารได้ผม โคตรเท่นะ อะไรคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ จุกรูไอ้น้องรัก